โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมบูมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมSlendrina 3ไม่ใช่3ดิ ทุย Slendrina 2D ครับ ก็ นั่นแหละกูยังเล่นไม่จบเลย คราวนี้เราเล่นด่านไหนไปบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเล่นด่าน ลาล่าเราเล่นหรือยังลืมละ โอ้โหเราเล่นแล้ว อันนี้เราเล่นแล้ว อันนี้ยังไม่เล่นแต่ยังไม่เล่นตอนนี้เราเล่นกับเพื่อน อันนี้เราเล่นเนี่ย ไปดูช่องกูหน่อยกูเล่นหรือเปล่า ดูแล้วเปล่าเอ๊ะ
น้อง
กูลืม เล่นแบบลาล่ากันนะไป
อะไรโย คุยไม่ได้เลย
อย่างนี้มัน
ปึงแงบปึงแงบปึงแงบ
ไม่ที่มึงถ่ายคลิปอะที่แล้ว ไอ้ที่แบบไปปิดประตูนะอันนี้ให้ดูไม่ได้เป็นห้องขี้
พอขี้
ห้องขี้ทำไมไม่บอกว่าห้อง
ทำไม ทำไมไม่พูดทำไมไม่พูดห้องน้ำก่อน
นั่นดิ เก็บไปแล้วหนึ่งชิ้น เราต้องฟังเสียงด้วยนะว่ามันอยู่แถวไหน
ชี
ห้องขี้ เป็นอะไรกับห้องขี้
ไม่รู้ มันคือตำ
ผมจะลองทำนี่ดูนะครับมันมา
บอกคนดูยัง
บอกว่า
ว่ากูย้ายมานี่แล้ว
ใช่น้องกูย้ายมานี่แล้ว
น้องผม
น้องผมย้ายมานี่แล้วนะครับ น้องผมย้ายมาอยู่ที่นี่ เนื่องจากสาเหตุหาอะไรไม่รู้
พ่อบังคับ
อุ้ยเราเห็นโตเฮ่ นี่
จริง
มันโตนานังฮีว่ะ โอ้ ดาราทำไมไม่มีไอ้ติ่งงอกหมดแล้วนะ ทำไมไม่มีเนื้องอกบนหัวทำไมมันโล้นนะเฮ้ย
คำถามคืออะไรคือจริงหอกก่อน
ไอเนื้องอกที่อยู่บนหัวเรลบี้อ่ะ ไอที่มันงอกมา
ก็ดู กระดึงงับกระดึง
เอ้า มันวับหายไปตอนหน้าต่อตา
นี่ อันนี้เขากินสักหน่อยเพื่อแบบบำรุงร่างกาย เขาบอกว่านมแมลงสาบอ่ะมันมีประโยชน์นะ
ฮะ
มันมีประโยชน์มากกว่านมวัว5 เท่า นี่กินนมแมลงสาบนะ อยากกินนมแมลงสาบ
ถามจริงแมลงสาบมีผลิตภัณฑ์นมแล้วเหรอ
นมแมลงสาบน่าจะมีแล้วมั้ง
เจอกูทิปเดี๋ยวกูทุบเละแม่งให้หมดเลย
โอ้ย โอ้ย
ตอนนี้เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง
มัน
แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับอีกชิ้นหนึ่ง แต่นี้ไม่ยากครับมันเป็นแมปกว้าง มันไม่ใช่แมปแคบๆ โธ่ อย่า เดี๋ยวจะพูดเป็นเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวจมูกมันเป็นเหมือนเพื่อนมึงอะแบบเป็นเฮลิคอปเตอร์เวลาหัวเราะ
มัวนิ่ม
แบบ
ก็ผมบอกแม่นคน
อุ้ยเหี้ย
รู้ไหม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่แล้วคุณแผ่นขี้
มันร้องว่าอาฮีอาฮีอาฮี
มันเอามึงเงี้ยๆบ่
เอา กูจะถอยหนีเออไม่เป็นไร
มึงเงี้ย
ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า โอเคเรามาเล่นเกมเขาวงกตกันนะครับ เกมเมื่อกี้มันยากเกินไป ดับแรกเราวางแผนครับ เรา มาทางนี้ใช่ไหมเราจะเจอผี เราก็เดินมาเรื่อยๆ
คนดูบอกโอ้ขี้โกงว่ะ นมัสการ
ต้องแยก อ๋อเออใช่ โอเค รู้แหละ เราก็จะเจอกับผี
โอ้ย
เราก็จะเจอกับผีบ้าบักเบี้ยวนะครับ
บ้าบักเกี้ยงเกี้ยอะไร
เรามีเครื่องป้องกันผีเรามีของดี
ป้องกัน
เรามีพระคุ้มครอง อะไร แม่ผีโดนวิชาไอ ทีเดียวตายเลย จะมาโฆษณาเอาเฮียอะไรเฮีย เรามาดูกันต่อนะครับก็ แล้วก็
ทำเสียงตอน
กูอยู่ไหนวะอ๋อตรงนี้ครับ
อย่าเกิน
แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับขึ้นไปแล้วก็ถ้าออกอยู่หน้าเลยครับ ไป ต่อไปนะครับ อันนั้นมันหาอะไรเนี่ย ที่มันเพชรงู ที่ทำให้กูแข็งแรง
โอ้ ย
เราเจอผีอีกแล แล้วนะครับ กลัวมากแล้วเราจะดูก่อนนะครับว่ามันจะทำอะไร ไอ้ผีแบบเนี้ยเรามีวิธีรับมือครับก็ เราอย่าไปเดินเราอย่าไปขวางทางที่มันกำลังจะเดินมาคือมันไม่ได้เดินมาหาเราหรอก มันก็แค่จะเดินไปทางอื่น นี่ไงเห็นไหมเราแค่อย่าไปขวาง
กระโดดข้ามหัวมันก็ได้
ไม่ได้นะกูตายกูตาย
โดดสองครั้งมันจะโดดไม่ได้
โอ้ไอ้เหี้ย โดดเข้าสู่กูไอ้กูโดดออกก็ได้แหละเกมแม่งไม่ให้บอกเกม
ได้เกมให้ไม่ออก
สายเกมแม่งไม่ให้ออก
เกมกระโปงโอ้ยหยอกหยอกหยอกไม่เกี่ยว
เกมขี้โกง
บักขี้โกง
เกมขี้โกง
บักขี้โกง บักขี้โก
ก็ไม่รู้นะว่าทำไมเล่นเกมนี้มันสนุก
ง
มันใช้สมองเป็นอย่างมาก
บักขี้โกง
แล้วก็ดึงไป
บักขี้โก
แล้วในแต่ละด่านก็จะยากขึ้น
ง บักขี้โกง
พูดอะไร เอา แม่งมาโฆษณาที่อะไรตอนนี้ส้นตีน เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าเครื่องกูแน่นะ
วันนี้มันเป็นลิขสิทธิ์นะ เว้ย
เราจัดช็อตที่เราวางแผน
เราจะ
โอเคเปลี่ยนเกมเกมที่3นะครับ เกมผีอีกแล้ว
เป็นช่องที่เล่นเกมแล้วเปลี่ยนเกมเยอะที่สุดขณะกำลังเล่นอยู่
เอ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยด้วย โอ้เสียงผีนี่ บิวมาก
เฮ้ยแค่นั้นดูช่องกูก่อนช่องเก่ากูเปลี่ยนแม่งทุกคลิป
เมื่อได้ยินเสียง เราจะไม่เฉลยนะครับว่าผีมันคือผีอะไร <laughs> แต่ไม่น่ากลัวแน่นอนเชื่อข้า
หอน
พวกเจ้าไม่ต้องกลัวหรอก เพราะข้าก็เจอมาแล้ว
มากับฉันเราไปด้วยกัน
มันเป็นผี
ไปกับฉันแล้วไป
กูได้ยินเสียงที่อะไรเฮ้เฮ้เฮ้วะ
กับฉันแล้วไปหอพัก
เมื่อคุณได้ยินเสียงเฮ้เฮ้เฮ้แล้วต้นไม้รอบๆคุณมันเป็นสีแดง เจ้ารู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือยังไม่แดง ชิบหายแล้ว
เอ้ย เฮ้ย
หันไปดูดีไหม มันก็ไม่ได้มี jump scare เลยนะใช่ไหม นั่นไง ผีริคาโดโอรันโด เรียกง่ายๆคือพี่โตนั่นเอง เห็นไหมข้าบอกแล้วว่ามันไม่น่ากลัว
มันน่าขำ น่าขำไม่ใช่หน้านั้นนะ
หันไปดูด้านหลัง เราก็จะเจอกับริคาโดโอนันโดนะครับ
นี่คาดอยโอนันดอย
โว้ยเสียงโคตรไกลเลย เสียงว่าเฮ้เฮ้เฮ้อยู่นี่ เออกูรู้แล้ว
เฮ้
อันโด ริคาโดโอนันโด
เฮ้ เฮ้ เฮ้
พี่โตแม่งจะมาเฮียอะไรอยู่นี่ มันคือให้เราเก็บสมุดนะครับ ต้นไม้มันแดงแดงบอกแดงเลย
กูไปคุยกับเพื่อนห้องตัวเองนะ คุยแป๊บเดียว ต้องการหายำไว้หนึ่ง
หายไปยังวะ ยังไอสัตว์ยัง มึงตามกูอยู่ดีนะสมุดมันเรืองแสงมันเห็น เนี่ยเฮ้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 นี่ หายยังวะ แม่งสัตว์เอ้ย จะมาเฮ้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 ทำส้นตีนหมาอะไรอยู่แถวนี้ ออกไป ออกไปจากชีวิตกู แค่มหาสมุทร เอาแวบ ยังอีกยัง ไอ้เหี้ย มันตามกูตลอดเลยนี่หว่า แล้วก็อย่าไปสนใจมันครับแล้วก็ไปเรื่อยๆ อันนี้เลยจุดคอมเหรอ รถกูทำไมกลายเป็นรถสีดำ อย่าเพิ่งพี่โต อย่าเพิ่งมา เหี้ยเสียงโคตรใกล้เลยสัตว์ กูหันหลังนี่กูตายใช่ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง ไหนวะโอ้โหเหี้ยเหี้ย อย่าเพิ่งหันหลัง ก่อนที่เราจะโดนมันตุ้ยตูด มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่ทำไมเราต้องหนีวะ ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ แต่ภารกิจของเกมต้องสำเร็จ แล้วก็แค่หาสมุด ไปยังวะ โอ้โห มันตามเราตลอดใช่มันตามเราตลอด หาสมุดกันนะครับ พี่น้อง กูเห็นแต่ภูเขาเนี่ย อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่ง เสียงมันอยู่ไกลอยู่นะ พี่น้อง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ แหมครั้งนี้เป็นครั้งแรกเปลี่ยนเกม3เกม เรื่องดู เดี๋ยว <laughs> ไกลขนาดนี้มันคงไม่มาแล้วละมั้ง ใช่ปะ ยัง โอ้น่ากลัวเกิน น่ากลัวเกินน่ากลัวเกิน สมุดแม่งก็หายากชิบหายเลยเหี้ย มึงเอาไปแปะไว้ตรงไหนมั้งเอ้ยชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียวนะครับ นั่นปะโอ้ไม่ใช่นั่นไฟรถกูใช่ไหม ไม่ใช่ พี่
Слышь, гондонище, вздумал пореться у меня, а? Так вот соси, бибу, я тебя, бля, ненавижу, иди нахуй.
บอกให้กูไปหารถ Go to a car ไอ้ Go to car เราขอหันไปดูนายหน่อยนะพี่ตู ริคาโดโอนันโดก็ได้หายไป แต่สังเกตจากต้นไม้รอบๆเอาว่ามันแดงหรือเปล่า ถ้ามันแดงก็แสดงว่ามันยังอยู่ตามหลังเราอยู่นะครับ ริคาโดโอนันโด กูดิ้นอะไรเฮ้เฮ้วะ กูหลอนไปเองเกมนี้ลองผ่านแล้ว เราต้องผ่านแล้ว ลองผ่านให้ได้เพราะเราเปลี่ยนมา 2-3 เกมแล้ว เราเดินรอบๆภูเขาไปนะครับเพราะรถเราอยู่แถวๆริมภูเขา หารถก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาเฮ้เฮ้เฮ้ตอนนี้นะ รถกูอยู่ไหน แล้วทำไมมันจะ15เร็วจัง เอาเป็นว่าตัดไปตอนหารถเจอเลยแล้วกันนะ เพราะมันจะหมดเวลาแล้ว ยังไงรถ ไป โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ บายพี่ตู